มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราคาทองพุ่งขึ้นต่อเนื่องล่าสุดปรับแล้ว ห้า ครั้งค่ะ จากราคาทองคำ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เพจสมาคมค้าทองคำได้ประกาศ ราคาทองคำครั้งที่หนึ่งเปิดตลาดเวลา เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีปรับตัวขึ้น หกร้อยห้าสิบ บาท สู่บริเวณ ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท เมื่อเทียบกับการประกาศซื้อขายครั้งสุดท้ายของเมื่อวานคือวันจันทร์ ที่ระหว่างวันมีการประกาศราคาทองคำทั้งหมด ยี่สิบสอง ครั้ง รวมแล้ว ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้น แปดร้อย บาทเลยค่ะ สำหรับราคาทองคำในประเทศชนิด เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วันอังคารที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ราคาทองรูปพรรณนะคะ ขายออกบาทละ ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท ฐานภาษีบาทละ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท หกสิบแปด สตางค์ ทองคำแท่งขายออกบาทละ ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อบาทละ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ล่าสุดวันนี้นะคะ สิบนาฬิกาสามสิบสามนาทีราคาทองมีการปรับขึ้นอย่างต่อเนื่อง ห้า ครั้งรวด ส่งผลให้ราคาทองล่าสุดอยู่ที่ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออก ห้าหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาทนะคะ สำหรับทองรูปพรรณนะคะ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขายออก ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ